สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับ ก็สักสองปีได้ เพราะว่าโควิด วันนี้กลับมาอีกครั้งตามคำสัญญาที่สัญญากับเด็กๆไว้ว่าจะเอาขนมมาแจกใหม่ที่โรงเรียนบ้านสันดาบนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านผอ
ครับเป็นรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน
รักษาการผู้อำนวยการนะครับตอน
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้โรงเรียนขาดอะไรบ้างครับ
เอ่อคืออย่างนี้นะครับเราจะแบ่งเป็นสองช่วงระดับนะครับคือระดับอนุบาลกับระดับประถมนะครับ
อ่า
เอ่อระดับอนุบาลเนี่ยได้สอบถามคุณครูแล้วก็ได้พบได้เห็นเองเนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของที่นอนครับ
อ๋อ
คือที่นอนเนี่ยคือเด็กอนุบาลเนี่ยเขาจะมีนอนกลางวัน
อ่า
ทีนี้ปัญหาที่เกิดก็คือเด็กเนี่ยไม่มีที่นอนเนื่องจากว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่มีงบประมาณในการซื้อมีบางส่วนเท่านั้นที่ซื้อเอง
อ่า อ่า
ส่วนผู้ปกครองที่ไม่มีงบประมาณเขาก็ใช้วิธีการไปยืมไปขอน้องรุ่นเก่า
อ่า
ซึ่งมันหมดดูแล้วมันหมดสภาพแล้วครับแต่แต่ก็คือใช้ได้แต่ถ้าถ้ามีโอกาส
ที่นอนนี่เป็นแค่เบาะธรรมดาอย่างนี้ครับ
อ่าเป็นเบาะอ่ามันเป็นที่นอนสำเร็จรูปคือมันจะมีหมอนในตัวเลยมันมันจะเป็นชุดของมันเลย
อ่า อ่า
แต่ผมไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยบางทีเราเดินไปไปเห็นเด็กนอนเนี่ยบางทีบางทีเด็กไม่มีก็ก็นอนกับพื้นอย่างเงี้ย
อ่านึกออก
ครูเขาอาจจะต้องเอาหาอะไรมาปูให้อ่าครับ
เอาปูให้หน่อย ถ้ามีที่นอนก็จะดี
อ่ามันก็จะดีครับดูแล้วก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่มองเห็นก็คือเรื่องของไอ้ของเล่นที่มันเป็นพัฒนาการของเด็กครับ
อ่า
จะจะไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยเพราะเราเรา
อ่า อันนี้คือเรามีงบอะไรไหม
มัน มีงบแต่มันมีงบของอนุบาลแต่ส่วนใหญ่งบที่ลงมาเนี่ยเราต้องนำไปซื้ออย่างอื่นก่อน
งบมา อ่าเพราะมันลำบากทุกส่วนนะนะ
อ่าใช่ครับคือตอนนี้อนุบาลเรามีสามห้องนะครับเราเปิดอนุบาลสามขวบด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งมีไม่หลายที่อ่ะมีอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสาม
อ่า อนุบาลสาม
ซึ่งซึ่งซึ่งเด็กตรงเนี้ยเอ่อมันก็ค่อนข้างค่อนข้างแน่นนั่นแหละแต่โชคดีที่โรงเรียนเนี่ยได้ครูที่มาช่วยราชการจริงๆแล้วอนุบาลเรามีสอนอยู่คนเดียวเพราะครูเราไม่มีพอดีมีน้องที่เขามาช่วยราชการเป็นผู้หญิงผมเลยขอร้องน้องเขาว่าให้เขาช่วยสอนอนุบาล
อ่า อ่า อ่า
ก็แยกอนุบาลไปหนึ่งห้องอนุบาลหนึ่งส่วนอนุบาลสองกับสามก็รวมกันครับ
อ่า
นั้นสิ่งที่ต้องการนะก็คือสองสิ่งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีมัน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 ก็มีทีวีนะครับอ่ามันมีทีวีที่ใช้เป็นสื่อการสอน
อ่า
ซึ่งอนุบาลสามห้องแต่มีทีวีอยู่เครื่องเดียวและเครื่องเดียวที่ว่านี้ก็คือพังอีก
อ่า
เห็นถามครูเมื่อวานว่าอ่ะทำไมพังเขาบอกซ่อมไปครั้งแล้วแล้วมันก็ไม่ติดอีก
อ่า
อืมก็บอกว่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหาวิธีในการดำเนินการให้ว่าจะทำไงถึงจะได้ทีวีสักเสียงน้อยสักเครื่องหนึ่งก็ยังดีครับเพื่อเอามาเอาเอาสามห้องมารวมกันเออเขาอาจจะไปดูของไอ้การ์ตูนบ้างสื่อการสอนอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
ก็ยังดี ให้เด็กๆมาดู สื่อการสอนบ้างอะไรอ่ะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีได้ยินแล้วนะครับ <laughs> ช่วยๆกันพี่
<laughs> ครับครับนั่นเนี่ยที่ที่ที่ต้องการนะอีกอีกอย่างหนึ่งที่อนุบาลเขาร้องขอมาว่าผมผมอยากจะหาให้เขานะครับ ก็คือเป็นกระดานไว้บอร์ดเล็กๆนะครับถามว่าเอาไปทำอะไรเขาบอกว่าหนูจะใช้เป็นสื่อการสอนคือให้เด็ก
อ่า
หัดเขียนในไว้บอร์ดแล้วก็ลบหัดเขียนเพราะอนุบาลต้องเริ่มเขียนไง
อ่า อ่า
เขาก็เขียนแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบบอกเออความคิดดีฮะ
เพราะว่าถ้าใช้กระดาษเนี่ยอาจจะเปลืองทรัพยากร
อ่าใช่ ถูกต้องครับเพราะ
เดี๋ยวก็ทิ้งเดี๋ยวก็ทิ้ง
แล้วกระดาษเนี่ยงบประมาณก็น้อยรายหัว
อ่า
แล้วที่สำคัญคือใช้แล้วก็ทิ้งใช้แล้วก็ทิ้งแต่อันนี้ซื้อครั้งเดียว
คือ
แล้วก็จบไปเลย
คือบางคนอาจจะมองว่างบไม่มีเหรอที่รัฐให้มามันมีแต่มันไม่พออ่า
มีมีครับแต่มันจำกัดครับมันไม่พอครับ
คือโรงเรียนบ้านสันดาบเนี่ยต้องอยู่ลึกแล้วก็ พูดยังไงอ่ะ
อยู่ชายขอบ
เหมือนเหมือนโรงเรียนที่ถูกทอดทิ้งอ่ะ
<laughs> ครับ
คืออันนี้อันนี้อันนี้จริงนะ
ครับครับครับ
มันเหมือนโรงเรียนที่ถูกทอดทิ้งคือมันมันไม่ได้เป็นงบไปพัฒนาโรงเรียนใหญ่ๆแต่นี่เป็นโรงเรียนเล็กๆแล้วก็ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็
อ่าใช่ครับ ฐานะยากจนครับ
คือเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยก็คือมีต่างด้าวด้วย
อ่าใช่ผมรับหมดครับ
เออนี่คือโรงเรียนเนี้ยพ่อแม่ต่างด้าวอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนไทยก็มีเพราะว่าที่เนี่ยค่าเทอมก็ไม่ได้สูงไม่ได้
ไม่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 ได้เสียเลยครับฟรีหมด
ไม่ได้เสียฟรีหมด
ฟรีหมดครับ
เอ้าผมรู้เนี่ย
ครับฟรีหมดครับ
ก็คือเด็กๆเนี่ยเราก็ได้ข่าวว่า เมื่อกี้จากคุณครูบอกว่าโรงเรียนจะถูกยุบหลายรอบแล้วด้วย
อ่าใช่ครับ
แต่ช่วยกันเหรอครับ
ช่วยกันครับก็คือ แนวโน้มของทางรัฐบาลน่ะคือเขาเมื่อก่อนเขาจะยุบหนึ่งครั้งที่โดนยุบแน่นอนแต่ว่าทางผู้ปกครองชุมชนเนี่ยก็ช่วยกันเพราะเด็กเมื่อก่อนมีแค่ยี่สิบสามสิบคน
อ่า ครับ อ่า
ตอนสมัยผมมามันก็ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
ทีนี้ทางชุมชนผู้ปกครองเขาก็ไม่ยอมก็ไปเดินเรื่องกันที่เขตเขตก็ให้โอกาสว่าเอามายุบก็ได้แต่คุณต้องพัฒนาดูแลตัวเอง
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้เด็กไม่ใช่ลดลงลดลง
อ่า
เราก็ช่วยกันพอดีช่วงผมมาพอดีเหมือนกันแล้วก็ปรับพัฒนาขึ้นมา จากเด็กสิบกว่าคนยี่สิบมันก็เป็นห้าสิบหกสิบจนณปัจจุบันเนี่ยมันแปดสิบห้าคน
โอ้ถือว่าก็ยังอยู่รอดปลอดภัย
อ่าก็เลยเอ่อน่าจะน่าน่าจะไม่ถูกยุบหรือควบรวมนะครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆอ่ะผมก็อยากจริงๆตั้งใจไว้ทำแหละโรงเรียนในสมุทรสาครก็มีโรงเรียนที่ลำบากหลายโรงเรียน
ครับ
แต่บางโรงเรียนอ่ะถูกยุบไปแล้วด้วยนะครับตอนนี้เหมือนก็เหลือแต่บ้านสันดาบเนี่ยที่ยังยืนหยัดแล้วก็อยู่ตลอดเพราะเมื่อกี้ได้คุยกับผู้ปกครองเขาบอกว่า
อ่ะใช่ใช่ มัน มัน
คือถ้าโรงเรียนโดนยุบเนี่ย ผู้ปกครองเองก็ไม่มีปัญญาที่จะไปส่งโรงเรียนอื่น
ถูกครับ
สองเขาต้องไปทำมาหากินแล้วโรงเรียนเนี่ยมันอยู่ใกล้บ้านเขาเขามาส่งง่ายเขาไปทำงานอ้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามมัน
ใช่มัน ใช่เขาอยู่ฝั่งนู้น มันมันมันใกล้ครับ
ใช่แล้วก็ที่เนี่ยเพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยไม่เสียค่าเทอมด้วย
ไม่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 ฟรีหมดครับ ทุกอย่างฟรีหมดแต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องบริหารจัดการให้มันได้
โอ้สุดยอดเลย อ่าก็คือได้งบมาก็ต้องอาจารย์ก็ต้องพยายามเจียดให้มัน
คือคือ อ่าถูกต้องครับ
ทุกอย่างต้องมาลงตัว
อย่าไปให้ตรงนี้มากเพราะถ้าให้มากมันก็จะหมดเลยเพราะนั้นผมก็ต้องบริหารจัดการว่าจะทำอย่างไรให้งบที่เขาให้รายหัวมาเนี่ย
อ่า
ได้ทั้งอนุบาลเออให้มันพอที่สุดแต่มันอาจจะได้น้อยยกตัวอย่างเช่นอาหารกลางวันอย่างเงี้ย
มันพอที่สุด อ่า
มันรัฐบาลก็ใจดีเพิ่มให้อีกบาทหนึ่งจากยี่สิบบาทเป็น
<laughs> ยี่สิบเอ็ด
<laughs> เป็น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 ยี่สิบเอ็ดบาท
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
ครับแต่ถามว่ายี่สิบเอ็ดบาทจะได้อะไรบ้างมันก็ลำบาก
<laughs> ใช่
ก็ใช้วิธีหนึ่ง มีผู้ใหญ่ใจดีผมยกตัวอย่างเช่นผู้กำกับสมชายของโคขามเนี่ย
อ่า ครับ
ท่านบอกว่าข้าวไม่ต้องซื้อ
อ่า
เพราะถ้ายี่สิบเอ็ดบาทเราไปซื้อข้าวมันจะเหลืออะไร
ใช่
ตอนนี้ข้าวก็ฟรีผมก็เลยไปคุยกับผู้ปกครองนักเรียนว่ามาทำครัวให้ที
อ่า อ่า
แล้วก็บริหารจัดการวันหนึ่งเนี่ยยี่สิบเอ็ดบาทเราได้ประมาณพันกว่าบาท
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้เด็กได้กินข้าวกับข้าวสองอย่าง
อ่า
อย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะเด็กอนุบาลทานเผ็ดไม่ได้
อ่า
ก็ต้องเป็นกับข้าวสองอย่าง
ก็เป็นจืดอย่าง
อ่าแล้วก็จะมีขนมหวานมีผลไม้เป็นบางวันในยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยนะครับ
แล้วก็ อ่า อ่า
ถามแม่ครัวเขาไหวไหมเขาบอกไหวแต่ต้องข้าวข้าวต้องหาให้หนูนะเพราะนั้นข้าวก็เราก็ตัดงบข้าวไปเลย
<laughs> อ๋อแสดงว่า พอพุ่มกับฉันช่วย
ใช่ผู้กำกับสมชายท่านช่วยเพราะฉะนั้นไอ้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 วันหนึ่งเราได้พันหกเนี่ยมันได้พันหกเนี่ยเขาต้องบริหารจัดการให้ได้นะในเด็กแปดสิบห้าคนเนี่ย
อืมเนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อ่าพันหก แปดสิบห้าคน
อ่า
โอ้ยนี่ไม่น้อยนะพันหกร้อยบาทกับเด็กแปดสิบห้าคนน่ะ
<laughs> เนี่ย <laughs> มันมันเพราะว่างบมันจำกัดนะครับก็ แต่ก็ถือว่าโรงเรียนก็ก็ก็ยังโชคดีมีมีมีผู้ใหญ่อย่างเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาเอาขนมปังมาให้พอรู้ว่ามีงานปุ๊บเขาก็เอาขนมปังจากโรงงานข้างหลังมา
ยังพอ อ่าเมื่อกี้เห็นแล้ว อ่า
เอามารู้สึกสี่ร้อยชิ้นหรือไงนะครับเขาบอกแจกไปเลยแล้วเมื่อกี้เขาบอกแหมไม่ทันไงเขาจะมีอาหารกลางวันมาเลี้ยงบอกเออผมก็ไม่ได้ทำหนังสือเพราะว่ากลัว
อ่า อ่า อ่า
ไปรบกวนเขามากครับ
ของพวกเราก็ตั้งใจไว้วันที่สิบเจ็ดสิงหานะครับเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงอาหารเด็กๆแบบเต็มสูบเลย แล้วก็ ใครที่อยากจะร่วมบุญกับเราฟังอาจารย์แล้วอยากจะร่วมทำบุญกับเราเนี่ย ก็ ร่วมเป็นเงินมาได้แต่เดี๋ยวผมเนี่ยผมคุยกับท่านผอ.ไว้แล้วว่าผมจะไม่ให้เป็นเงิน
ครับ ครับ
แต่ตรงไหนมีปัญหาอะไรที่เราพอจะช่วยไหว
ครับ
เราจะช่วยไปก่อนแต่เราก็จะบอกผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
หลายๆท่านที่เรารู้จักให้ช่วยกันนะครับเพราะว่าเด็กก็คืออนาคตของชาติ
ครับ
นะครับแล้วคือที่นอนเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักหนาไว้บอกก็ไม่ได้หนักหนาของร่งของเล่นเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืมเพราะที่นอนทั้งหมดมันมันยี่สิบสองชุดอะนี่ถามครูเขาแล้วครูเขาบอกว่า
มี อ่า
มันมันมีทั้งหมดยี่สิบสองชุด
ไม่มีปัญหาตรงนั้นน่าจะช่วยเหลือกันได้ก็ใครดูคลิปนี้แล้วก็ รักอัพยังลืมช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยเด็กๆครับนะเป็นบุญที่การให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดละ นอกจากที่นอนมีเมื่อกี้ผมไปดู พื้นแล้วก็อะไรนะประตูก็ไม่มีที่ล็อก
อาจารย์
ประตูห้องเรียนก็ไม่มีที่ล็อกไม่มีกุญแจล็อกอะไรเลย
ใช่ มันสภาพมันเก่าแบบหลายสิบปีห้าหกสิบปีมาแล้วครับ
แล้วก็รั้วที่กั้นเด็กตกอ่ะ พังต้องเอาเก้าอี้ไปมัด
พังหมดแล้วครับ <laughs>
เอาเชือกไปมัด <laughs> โอ้ยผมแบบ
คือคือเราเคยขอแล้วครับคืออย่างที่คุยครับโรงเรียนเล็กก็จะถูกตัดออกหมด
อ่าโรงเรียนเล็กก็อ่า
งบก็จะไปอยู่กับโรงเรียนใหญ่ๆเพราะ
ใหญ่ๆเพื่อจะพัฒนา
ครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านมองว่าโรงเรียนขนาดเล็กเดี๋ยว
ไม่จำเป็น
เออ
เอาเท่านี้แหละ
<laughs> ครับ
แต่นี่นะครับนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงกลับมาบ้านสันดาบอีกเพราะว่าผมอยากจะช่วยให้เด็กๆที่เนี่ย เหมือนกับมีมีอะไรนะมีความเป็นอยู่อะที่ดีขึ้น
อ๋อครับ
แต่ผมคนเดียวอะคงทำไม่ไหวนะครับยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จักกันหรือรักผมเนี่ยก็อยากให้ช่วยด้วยนะครับถ้ารักเด็กๆก็ช่วยกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณว่าพอมีอะไรฝากอีกไหมครับ
ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ ทางทีมงานได้เข้ามานะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
ครับ
ทางเราก็หวังว่าคงจะได้ สักบางส่วนก็ยังดีนะครับเพื่อช่วยเหลือกันนะครับคือไม่ใช่ที่เพื่อตัวผมนะครับเพื่อเด็กๆครับ
ใช่ อ่า ถูก
ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ที่ดีขึ้น
นะครับคือจริงๆแล้วอยากให้มาเห็นสภาพจริงๆนะครับถ้าพูดไปก็อาจจะว่าโกหก
ใช่ จริงๆอยากเนี่ย
บางบางคนถ้าไม่เคยเห็นเขาจะว่ามันมีเหรอมันมีเหรอ
โอ้ยมีอะ มีมีจริงผมผมเห็นเนี่ยอยากให้
มันมีนะครับ อืม
ผู้ใหญ่มากับผมด้วยสิบเจ็ดใครว่างมาด้วยกันครับ
ครับ ครับผมจะได้มาเห็นสภาพจริงนะครับว่าเออเราที่เราคุยเราพูดเนี่ยมันเป็นความจริงนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับว่าโอเคมากครับ
เดี๋ยวสิบเจ็ดนี้เราเจอกันครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs> จะพยายามชวนผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆถ้าได้ยินเสียงน็อตแล้วอย่าลืมช่วยกันทำบุญเยอะๆนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ <chuckles>